เชื่อว่าหลายๆคนนะครับคงจะรู้จักรถบ้านเป็นอย่างดีนะครับจากที่เราชมภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นจากฮอลลีวูดหรือประเทศต่างๆนะครับก็จะเห็นมีการขับรถบ้านนะครับออกท่องเที่ยวไปตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็สามารถที่จะจอดรถแล้วก็พักผ่อนนอนในตอนกลางคืนได้เลยนะครับแต่วันนี้เรามีรถบ้านอีกแนวหนึ่งมานำเสนอกันนะครับเป็นรถบ้านสามล้อพลังงานแสงอาทิตย์นะครับแล้วก็ข้างในบ้านนั้นเขาบอกว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นห้องครัวห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำนะครับอยู่ในบ้านคันเดียวเองนะครับซึ่งรถบ้านคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า Solo ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับติดตั้งนะครับด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ หกร้อย วัตต์ แล้วก็มีถังสำหรับใส่น้ำ สองร้อยห้าสิบ ลิตรอยู่ในบ้านเองนะครับส่วนเวลาไหนที่เจ้าของอยากจะพักผ่อนแล้วก็จอดรถเล่นไว้กลางทางก็สามารถทำได้นะครับแล้วมีการดึงร่มขนาดใหญ่ที่ติดอยู่กับรถนี้เป็นเอาไว้เป็นชายคาในการบังแดดนะครับแล้วก็สามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจนะครับนอนหลับภายใต้ชายคาของรถบ้านได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งนวัตกรรมนะครับซึ่งเจ้าของผลงานชิ้นนี้เนี่ยมีชื่อว่าอารุณพราบูนะครับเป็นนักศึกษาสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับชาวอินเดียนะครับก็บอกถึงที่มาของผลงานในครั้งนี้นะครับว่าในขณะที่เขากำลังหาข้อมูลในเรื่องของการสร้างบ้านในสลัมที่เมืองเชนไนและก็มุมไบนะครับเขามองว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอินเดียแล้วก็ผู้คนทั่วโลกเนี่ยยังสามารถที่จะใช้พื้นที่ให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่มีจำกัดได้มากกว่านี้นะครับหลังจากที่เรียนจบเขาก็เลยมีการคิดค้นแล้วก็หันมาออกแบบสร้างบ้านขนาดเล็กที่มีพื้นที่ใช้สอยอย่างพอเหมาะและก็มีราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับแต่มีข้อแม้ว่าบ้านนี้จะต้องอยู่บนรถสามล้อหรือรถตุ๊กๆสไตล์อินเดียที่ชาวอินเดียเขาเรียกกันว่า ออโต้ริกชอนั่นเองนะครับโดยใช้เงินประมาณ หนึ่งแสน รูปีอันนี้ไม่รวมค่าตุกๆนะครับแล้วก็ใช้เวลาเกือบ ห้า เดือนด้วยกันในการสร้างรถบ้าน Solo Point Zero Point One นี่เองนะครับซึ่งโครงการแล้วก็โครงสร้างในการเอามาสร้างบ้านหลังนี้นั้นนะครับก็คือเขานำมาจากเศษวัสดุเหลือใช้จากรถบัสเก่าๆแล้วก็เอามาปฏิปต่อติดตั้งนะครับบนรถสามล้อของอินเดียโดยทั้งหมดเลยนี่ก็จะอยู่บนพื้นที่ประมาณ สามจุดสามสี่ ตารางเมตรเท่านั้นเองเขาบอกว่าแค่นี้เนี่ยก็เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่สองคนที่จะมาอยู่อาศัยแล้วนะครับแต่ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือว่าตัวของโครงสร้างของห้องต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่บอกว่าห้องนอนห้องครัวห้องน้ำเนี่ยสามารถนำไปติดตั้งบนรถสามล้อเครื่องได้หมดเลยนะครับและสามารถที่จะถอดประกอบเอาเข้าเอาออกได้อย่างง่ายๆเพียงแค่ตัวใช้ตัวล็อกหกชิ้นเองนะครับและตอนนี้ คุณอารันเองเนี่ยก็ได้มีการยื่นขอจดสิทธิบัตรสำหรับรถบ้านบนสามล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วและหวังว่าอนาคตอันใกล้นี้ผลงานของเขาเนี่ยและนวัตกรรมอื่นๆด้วยนะครับที่เขาอาจจะทำขึ้นมาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในรถบ้านสามล้อมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอแนวทางของที่อยู่อาศัยแบบใหม่สำหรับผู้คนที่ยากลำบากบนโลกใบนี้ได้ครับ